ถ้าคุณกำลังมองหาของขลังเสริมดวง สามารถเข้าไปดูพระเครื่องและเครื่องรางที่ชุมชนของ Eagle of No มีเครื่องรางของขลังมากมายให้ท่านได้ร่วมประมูลและเช่าบูชาเพื่อเสริมดวง หรือ แอดไลน์ ไอ ดี แอท เอช เอ็ม คิว ศูนย์ห้าเก้าเก้า ที อย่าลืมไปร่วมสนุกกันนะครับ
พบกับพุทธคุณดี ของขลังเด็ด เครื่องรางครบเซตกับ Eagle of No สวัสดีครับ พบกับ Eagle of No กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามรับชมกันได้เลยครับ
ท่านนั่งสมาธิดับสังขาร ย้อนรอยตำนาน หลวงปู่ศรีวัดสแก เกจิดังที่มีพลังจิตสูงส่ง หลวงปู่ดูแอบส่งพลังจิตช่วยเสกพระ ท่านรู้ได้ทันที ย้อนรอยตำนานหลวงปู่ศรีวัดสะแก จังหวัดอยุธยา มีอยู่คราวหนึ่ง ทางวัดสะแก ประสงค์จะสร้างพระ โดยการทำพิธีกันที่กลางลานวัด โดยมีหลวงปู่ศรีพินทสุวรรณโน เป็นประธานในการทำการพิธีพุทธาภิเษก พร้อมด้วยคณาจารย์อีกหลายท่าน อาทิ หลวงพ่ออั้นวัดพญาต เป็นต้น หลวงปู่ศรีท่านเป็นคณาจารย์ซึ่งมีพลังจิตสูง แต่ในการศึกษาเบื้องแรกของท่านจะทำไปในลักษณะของทางพราหมณ์ เนื่องจาก การร่ำเรียนของท่าน ท่านคิดว่าผมนั้นน่าจะเป็นอมตะสูงสุด หลวงพ่อดูท่านเล่าว่า เราก็มาคำนึงว่าของที่ออกไปให้ญาติโยมบูชานี้ต้องให้ดีจริง มิเช่นนั้นจะส่งผลเสียกับวัดสแก คือเจตนาของท่านเพื่อรักษาศักดิ์ศรีของวัดสแกในฐานะที่หลวงพ่ออาศัยอยู่ที่วัดสแกด้วย ดังนั้นท่านจึงคิดวิธีที่จะช่วยเหลือพิธีครั้งนี้ ท่านเล่าว่าฉันก็ตั้งจิตอธิษฐานให้สายไฟที่ออกไปจากกุฏินี้เป็นสายสิญจน์ เพราะสมัยก่อนกุฏิของฉันเป็นศูนย์รวมจ่ายไฟออกไปยังที่ต่างๆของวัด เมื่อพิธีพุทธาภิเษกผ่านไปอีกวันหนึ่ง หลวงปู่ศรีเดินมาที่หน้ากุฏิหลวงปู่ดู แล้วท่านพูดขึ้นว่า ยวง ไปถามหลวงปู่ทวดทีว่า ใครเอาอะไรไปครอบให้พระของข้า ยวงมีศักดิ์ศรีเป็นหลานของหลวงปู่ดู หลวงพ่อจึงยกมือขึ้นไหว้หลวงปู่ศรีแล้วกล่าวขึ้นว่า หลวงพี่ครับ ผมเองเป็นคนเอาวิมานแก้วพระพุทธเจ้าไปครอบให้ หลวงปู่ศรีไม่พูดอะไร แล้วจึงเดินกลับกุฏิ หลวงพ่อดูบอกว่า ผู้ที่เขามีความรู้แล้วว่า เขาเห็นในสิ่งที่เราอธิษฐานลงไป เขาย่อมที่จะมีไหวพริบที่จะศึกษาต่อไป แสดงว่านักปราชญ์ย่อมที่จะศึกษาจากผู้ที่มีคุณธรรมสูงกว่า และผู้เขียนจึงเรียนถามว่า หลวงปู่ศรีได้ศึกษาจากไหนมา ศึกษาจากหลวงพ่อหรืออย่างไร ท่านบอกว่า ท่านก็ศึกษาจากพระที่ท่านอธิษฐานให้ไปนั่นเอง ตั้งแต่นั้นมาหลวงปู่ศรีได้บอกกับคณะศิษย์ของท่านว่าให้ปฏิบัติตามอาจารย์ดู เพราะท่านดำเนินมาถูกทางแล้ว รู้วิธีการ หลวงปู่ศรีนับเป็นเกจิอาจารย์อีกรูปหนึ่งที่เป็นลูกศิษย์ของหลวงพ่อกัน เมื่อพิธีพุทธาภิเษกเรียบร้อยแล้ว หลวงปู่ศรีต้องมาศึกษาพระอีกครั้งหนึ่งว่า การปลุกเสกมีสิ่งใดขาดตกบกพร่องตรงไหนหรือไม่ จะได้พิจารณาแก้ไข เมื่อทราบสิ่งที่ท่านเองไม่เคยศึกษามาก่อน จึงเกิดความสงสัย และเพื่อให้แน่ใจยิ่งขึ้น ท่านจึงมาถามที่กุฏิหลวงพ่อโดยตรง แต่มีข้อชวนให้สะกิดใจว่า ทำไมหลวงปู่ศรีจึงมีความแน่ใจอย่างมากว่าหลวงพ่อเป็นผู้ช่วยทำ คงจะเป็นเพราะบารมีที่ท่านอธิษฐานให้นั้น มีหลวงปู่ดูอยู่ในวัตถุมงคลด้วยแน่นอน หลวงปู่ดูท่านเล่าต่ออีกว่า เมื่อบวชพระมา ก็มีหลวงปู่ศรีกับฉันเท่านั้นที่ภาวนา องค์อื่นๆไม่ได้ทำเวลา ฉันจะภาวนาต้องแอบไปทำในโบสถ์ กลัวคนจะเห็น ถึงอย่างนั้นก็ยังมีคนมาล้อฉันเลยว่ากำลังทำเสน่ห์อยู่หรือไง สมัยก่อนครูบาอาจารย์ก็หายากเย็น เมื่อเรานำผลการปฏิบัติไปเล่าให้อุปัชฌาย์ฟัง ท่านก็พูดอย่างเดียวว่า บุญ นิมนต์ทำต่อเถิด ไม่พูดอะไรมากกว่านี้ ผู้เขียนเลยถามว่าสงสัยหลวงปู่กัน คงมีอนาคตังสญาณ รู้ล่วงหน้าว่าหลวงพ่อคงจะพบวิธีการปฏิบัติต่อไปในภายภาคหน้าด้วยตัวเองกระมังครับ ท่านเลยไม่สอนอะไรมาก หลวงพ่อยิ้มแล้วไม่ตอบว่าอะไร จนกระทั่งวันหนึ่งผู้เขียนไปกราบนมัสการ ท่านได้พูดว่า หลวงปู่ศรีท่านเป็นชั้นอาจารย์ ข้าจะไปสอนพระสังฆราชได้อย่างไร ก็ต้องให้หลวงปู่ทวดท่านสอน แต่เป็นการสอนทางใน คนที่เขาเก่งเมื่อเขารู้ว่ายังมีการปฏิบัติที่สูงกว่านี้ ท่านก็ศึกษาจากพระที่ท่านทำ ถ้าคนเราลองมีทิฏฐิว่าข้าแน่ก็จะไม่เจอของดี ในสมัยที่หลวงปู่ศรีท่านยังมีชีวิตอยู่ ในแต่ละปีก่อนเข้าพรรษา หลวงปู่จะไปทำวัด คือการไปถวายเครื่องสักการะบูชา จวบจนกระทั่งหลวงปู่มรณภาพ ซึ่งการมรณภาพของท่านเป็นไปอย่างอาถรรพ์ โดยท่านบอกว่าเขาเอาเราแน่ ว่าแล้วท่านก็นั่งสมาธิดับสังขาร แสดงถึงการปฏิบัติของท่านที่ทำมาโดยตลอด ทำให้ท่านไม่หวาดกลัวกับอันตรายใดๆทั้งสิ้น
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในครั้งนี้ ในคลิปต่อไปเราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบโปรดกดไลค์ ถ้าถูกใจโปรดกดแชร์ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ โปรดกด ซับสไครบ์ อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นการแจ้งเตือนการอัปเดตคลิปมาใหม่